สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในช่องบ้านขอบพระคุณ Family ในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เราต้องเป็นเหตุให้มีความชื่นชมยินดี ต้อนรับพระสันตะปาปาองค์ใหม่ ที่ได้รับการเลือกตั้งอย่างรวดเร็ว เมื่อคืนนี้ผมชมรายการเอาให้ชัด เลิกก็ประมาณ <coughs> 4 ทุ่มกว่า แต่ว่าผู้ดำเนินรายการก็คงยังไม่ทราบว่าคริสตชนคาทอลิกได้พระสันตะปาปาองค์ใหม่แล้วเพราะผู้ดำเนินรายการบอกว่าเวลานี้ก็ควันยังเป็นสีดำอยู่ อีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นการประกาศใหม่ ก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆระหว่างที่ท่านออกจากรายการ ก็น่าจะได้รู้ว่าคริสตชนคาทอลิกทั่วโลก 1,000 กว่าล้านคนได้รับพระสันตะปาปาองค์ใหม่ ได้ต้อนรับพระสันตะปาปาองค์ใหม่แล้ว ผมเองได้พูดกับภรรยาตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า พระสันตะปาปาองค์นี้น่าจะเป็นชาวอเมริกันและก็เป็นจริงๆนะครับ ก็ท่านเองก็เป็นชาวเมืองชิคาโกนะครับ ชิคาโกเองก็มีวงดนตรีชื่อชิคาโก ซึ่งบทเพลงของเขาแต่ละเพลงก็มีความไพเราะนะครับ อย่างเช่นบทเพลง If You Leave Me Now นะครับ ก็เป็นบทเพลงที่ตาตึงใจบุคคลในยุค 70 ผมเองก็ประทับใจบทเพลงนี้เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจพระสันตะปาปาองค์ใหม่ ท่านเป็นเจ้าคณะนักบุญออกัสตินนะครับ จิตอารมณ์ของนักบุญออกัสตินก็ทุกท่านก็เมื่อได้อ่านประวัติของท่านนักบุญออกัสตินแล้วก็คงทราบดีว่าท่านเองก็เคยเป็นคนเสเพมาก่อนนะครับ หลังจากที่ได้ไปพบเทวดาน้อยที่ชายทะเล ท่านก็เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ท่านได้เปลี่ยนแปลงชีวิตและได้เป็นนักบุญองค์ใหญ่ คุณแม่โมนิกานะครับ ซึ่งเป็นนักบุญเช่นเดียวกัน ก็สวดภาวนาให้กับท่านเป็นเวลา10 กว่าปี โดยไม่ย่อท้อท่านก็ได้เปลี่ยนแปลงตนเอง โดยอาศัยพระสันตะปาปาองค์ใหม่โรเบิร์ตฟรีโวตนี้นะครับฟรีโวตนะครับ ที่ท่านได้เป็นเจ้าคณะนักบุญออกัสติน จิตอารมณ์ของนักบุญออกัสตินก็คงซึมซับท่านอย่างเต็มเปี่ยม ในการรู้เท่าทันโลก รู้เท่าทันเล่ห์กลของปีศาจ และก็ในทางธรรม ท่านก็เต็มเปี่ยมด้วยปรีชาญาณที่จะปกครองดูแลอภิบาล ลูกๆของท่านพันกว่าล้านคนคริสตชนคาทอลิกนะครับ ท่านเคยทำงานแถบอเมริกาใต้นะครับ ประเทศเปรูมาก่อน เป็นเวลาหลายปีอยู่เหมือนกัน ท่านก็ได้เรียนรู้ถึง ผู้ที่ ขาดซึ่ง สวัสดิภาพทางสังคมนะครับ ทั้งเรื่องของ สวัสดิการต่างๆเรื่องของยารักษาโรคเรื่องของถนนหนทางเรื่องของความยากจนข้นแค้น เรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคม ก็ถือได้ว่าท่านครบ สูตรนะครับเพราะว่า แท้ที่จริงแล้วก็เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงเลือกให้ท่านโรเบิร์ต ฟรีโวตมาเป็นพระสันตะปาปาองค์ใหม่จากเมืองชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับก็ขอชื่นชมยินดีนะครับ คำภาวนา เป็นผลแล้วคำภาวนาต่อไปก็คือให้ท่านได้ ดำเนินชีวิต ตามแบบฉบับตามพระฉบับแบบขององค์พระเยซูเจ้านะครับ ขอชื่นชมยินดีนะครับ กับพระสันตะปาปาองค์ที่267นะครับ ท่านอายุยังน้อยนะครับเพียง69ปีเท่านั้นเอง เมื่อวานเราไม่ได้พบกันนะครับในวันที่8พฤษภาคม หนังสือกิจการอัครสาวกในบทที่8ข้อ26ถึงข้อ40และพระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่6ข้อ44ถึงข้อ52นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ผู้ประกาศข่าวดี ขององค์พระผู้เป็นเจ้า มีพระจิตเจ้าขับเคลื่อนชีวิตของตนนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆฟิลิปเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ให้เราทุกคนได้เห็นถึงผู้ประกาศข่าวดี ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาหาฟิลิป ฟิลิปก็ลุกขึ้นนะครับ แล้วก็เดินไปทางทิศใต้เลย ไม่ได้สอบถามไม่ได้ขี้เกียจ ไม่ได้รอช้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอนอนก่อนท่านก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินไปทางทิศใต้ทันที โดยไม่ได้บ่นว่าอะไร นี่คือพลังขับเคลื่อนของคริสตชนที่มีพระจิตเจ้า ไม่มีเงื่อนไขไม่บ่นว่า บางคนนะครับ รับอาสาทำงานนั่นนู่นนี่ สุดท้ายแล้วก็มาบ่นว่าไม่มีใครช่วยตนเองตนเองเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินทำทุกอย่าง แท้ที่จริงตนเอง ต้องเรียนรู้และเข้าใจว่าตนเองต้องการจะทำ บุคคลที่ทำงานเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า จะต้องไม่พร่ำบ่นไม่มีเงื่อนไขเหมือนกับฟิลิปนะครับ อย่าได้พร่ำบ่นใดๆฟิลิปลุกขึ้นเลยแล้วก็เดินไปทางทิศใต้ ก็สอบถามนะครับ การพบปะกับผู้คน ก็ต้องมีการปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกันเป็นทั้งผู้พูดและผู้ฟังที่ดี ฟิลิปสอบถาม นะครับเมื่อขันทีพบคำตอบ ขันทีได้เห็นคำตอบ ในนี้นะครับฟิลิปวิ่งไป ฟิลิปถาม ว่าท่านเข้าใจข้อความที่กำลังอ่านหรือ ขันทีตอบว่าข้าพเจ้าจะเข้าใจได้อย่างไรถ้าไม่มีใครอธิบายนะครับ เมื่อ ฟิลิปได้เห็นถึงสิ่ง ที่ขันทีกำลังอ่าน และต้องการคำตอบ ฟิลิปก็อธิบาย สุดท้ายแล้วฟิลิปก็เห็นสมควร ว่าขันทีคนนี้ มี ความเชื่อใน องค์พระเยซูเจ้าต้องการที่จะเรียนรู้ ว่า ใครคือลูกแกะขององค์พระผู้เป็นเจ้า สุดท้ายเมื่อขันทีได้รับการอธิบายจากฟิลิป ฟิลิปเห็นสมควรว่าท่านควรจะได้รับศีลล้างบาปมาเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้ามาเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้าสุดท้ายแล้วท่านได้รับศีลล้างบาป ฟิลิปล้างบาปให้ขันที นะครับนี่คือ ชีวิตของการเป็นผู้ประกาศข่าวดี ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้มีพลังของพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ไม่ได้ไปยัดเยียดเธอต้องเปลี่ยนความเชื่อนะเธอต้องเชื่อนะสอบถามดูก่อนว่า แนวทางความคิดเขาเป็นอย่างไรทัศนคติของเขาเป็นอย่างไรแล้วค่อยมาค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆอธิบาย ถ้าเห็นสมควรว่า เขามีความมั่นคง มีความตั้งใจจริงที่จะต้องการเรียนรู้ ในองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการมีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าแล้วจึงสามารถสอนคำสอนให้กับเขา เป็นคริสตังสำรองแล้วก็มารับศีลล้างบาปเป็นคริสตชนในที่สุด นี่คือความงามของชีวิตในสมัยปัจจุบันนะครับ ถ้าไม่ถามก็ไม่รู้ว่าเขามีทัศนคติอย่างไร นะครับ ฟิลิปได้บอกขันทีเกี่ยวกับเรื่องขององค์พระเยซูเจ้า ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับคือการบอกนะครับ องค์พระเยซูเจ้าก็บอกกับชาวยิว นะครับองค์ก็บอกกับชาวยิวว่าพลังแห่งชีวิต นิรันดรต้องมาจากองค์พระเยซูเจ้าเท่านั้นพระองค์คือปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ บอกกับชาวยิว ชาวยิวจะเชื่อไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับสิทธิของแต่ละบุคคล ผู้ที่เชื่อก็ได้รับศีลล้างบาปเหมือนกับฟิลิป ผู้ที่ไม่ได้เชื่อผู้ที่ไม่เชื่อก็ กระจัดกระจายไป ตามที่ตนเอง ใฝ่ใจตามที่ตนเองปรารถนา นะครับ มาในวันนี้นะครับ เป็น หนังสือกิจการอัครสาวกเช่นเดียวกันนะครับในบทที่9ข้อ1ถึงข้อ20พระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่6ข้อ52ถึงข้อ59นะครับ ผม บอกสักครู่แล้วว่าความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือ การบอกนะครับ บอกให้ฟิลิป ทูตสวรรค์ให้ฟิลิปได้บอกกับขันที องค์พระเยซูเจ้าทรงบอกกับชาวยิวเลยว่าพลังแห่งชีวิตนิรันดรมาจากพระองค์ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแท้แต่บุคคล วันนี้ ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็บอกกับเซาโล เรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ เมื่อเซาโลเดินทางจะไปจับกุมคริสตชนที่เมืองดามัสกัส เขาก็ล้มลงและองค์พระเยซูเจ้าก็ได้บอกกับเซาโล เซาโลเชื่อครับ เซาโลยินดีทำตามทุกอย่าง ที่องค์พระเยซูเจ้าทรงบอกกับเขา นี่คือความงามของชีวิตของเซาโลนะครับ ถ้าเขาดื้อดึงดื้อรั้น เขาก็คงจะเสียโอกาสที่จะได้เป็นอัครสาวกองค์ที่13ขององค์พระเยซูเจ้านะครับ แต่เขาใช้โอกาสนี้เชื่อและยินดีทำตามสิ่งที่องค์พระเยซูเจ้าทรงบอกกับเขาทุกประการนะครับ ในนักบุญยอห์นพระวสารในวันนี้นะครับ องค์พระเยซูเจ้าก็บอกกับชาวยิวอีก พระองค์ทรงบอกชาวยิว กล้าที่จะยืนยันว่าพระองค์คือปังแห่งชีวิตผู้ที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ผู้ที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไปพระองค์ทรงบอกชาวยิว บอกเราทุกคนในปัจจุบัน และบอก เพื่อนพี่น้องต่อไปในอนาคต ไม่มีที่สิ้นสุดเป็น infinity คำพูดนี้พระองค์บอกมาตั้งแต่ชาวยิวในอดีตปัจจุบันพระองค์ก็ยืนยันว่าผู้ที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป จนถึงอนาคตด้วย ดังนั้นศีลมหาสนิทจึงคือเลือดและเนื้อขององค์พระเยซูเจ้า อยู่ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร ผู้ที่กินปังนี้ จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป นะครับ บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะครับชาวยิวในวันนี้ นะครับและสุดท้ายแล้ว ชีวิตคริสตชนคาทอลิก จำเป็นจะต้องมี คุณธรรมแห่งความเชื่อมาเป็นอันดับหนึ่ง ความเชื่อนี้นะครับ2 วันนี้ นะครับ เด็กน้อยนะครับ ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า บอกกับออกัสตินที่ชายทะเล ถึงเรื่องที่ท่านจะ รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งครบเป็นไปไม่ได้ สมองของท่านเพียงเล็กน้อยเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้า เคยมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์แล้วว่า หนังสือ สมุดทั้งโลกก็ไม่สามารถจดบันทึก สิ่งที่องค์พระเยซูเจ้าทรงกระทำให้กับมวลมนุษยชาติได้ทั้งหมด นะครับออกัสตินก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ เรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทั้งหมด เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่ ออกัสตินได้เห็น เด็กน้อย ใช้ช้อน ตักเป็นบ่อที่ชายทะเลแล้วเอาน้ำ มาใส่ น้ำใส่ก็ซึมน้ำใส่ก็ซึม สมองเล็กๆน้อยๆของออกัสตินและเราทุกคนไม่สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทั้งหมด แต่มีสิ่งเดียวที่เราจะรู้เรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทั้งครบ แบบไม่มีเงื่อนไข ก็คือเรื่องของความเชื่อ และวันนี้ พระสันตะปาปาองค์ใหม่ ผู้ซึ่ง ใช้จิตตารมณ์ของนักบุญออกัสตินก็ได้เรียนรู้ถึงความเชื่อที่ท่านมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้นโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆแล้ว ไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องแสวงหาใดๆแล้วอยู่ในหัวใจทั้งครบของท่านและก็ใช้พลังแห่งความเชื่อโดยอาศัยพระจิตเจ้านี้ ออกไปบอกกับทุกๆคนทั่วโลกในจิตตารมณ์ของ พระศาสนาจักรในสมัยนี้โดยอาศัยพระจิตเจ้าเป็นพลังขับเคลื่อนนะครับ ท่านเชื่อนะครับ นักบุญออกัสตินเชื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต เป็นนักบุญองค์ใหญ่ วันนี้ขันทีก็เชื่อ สิ่งที่ฟิลิปได้บอกได้สอน และก็สุดท้ายเซาโลเองก็เชื่อท่านเองก็ได้เป็นนักบุญใหญ่ เปลี่ยนเป็นนักบุญเปาโล ออกัสตินก็ได้เชื่อ ทูตสวรรค์เด็กน้อยนี้ท่านก็เป็นนักบุญใหญ่ คุณแม่โมนิกาสวดมาเป็นเวลา10 กว่าปีก็นอนตายตาหลับ น้ำตาของออกัสตินไหลพราก หลังจากที่ไปที่ศพของคุณแม่โมนิกา ด้วยความตื้นตันใจในคำภาวนาที่แม่มอบให้พลังแห่งการภาวนาและเศร้าโศกเสียใจ ในสิ่งที่ลูกได้กระทำผิดพลาดไป เซาโลก็ เต็มเปี่ยมไปด้วย น้ำตาไหล ภายในหัวจิตหัวใจของท่าน ท่านทำอะไรลงไปสุดท้ายแล้วท่านยอมจำนนต่อองค์พระเยซูเจ้าท่านได้เชื่อฟิลิป บอกกับขันทีขันทีแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าฟิลิปได้บอกกับท่านท่านก็เชื่อคุณธรรมแห่งความเชื่อจึงเป็นคุณธรรมหนึ่ง คุณธรรมแรก ที่ มวลมนุษยชาติ คริสตชนทั่วโลกคาทอลิก ต้องมีความเชื่อที่มั่นคงมั่นใจและกล้าที่จะยืนยันความเชื่อนี้ แม้ว่าจะต้องสูญเสียชีวิตตนเองก็ตาม ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ